อะไรงวดนี้เด้ สามงวดซ้อนเลยเด้
หืม
โอ้สองตัวนี่สิบ่ไปใส่
บ่ว่าไปใช่เป็นปล่อยไปกินมันก็เข้าหนีเขา
โอ้เพิ่
ตลอดโยงที่ตลอดดิ
นให้แม่นบอกว่า
งวดก็แม่นอยู่นี่นะ
โอ้
งวดวันผมก็งวด05ผมก็เบิ่งมันก็เห็น05มันเกินผมก็เดียว05ตัวเดียวไหม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นหยัง เห็นสามเห็นสอง
อะไร32พ่อคืออะไรครับนี่
บัวอันเพิ่นย้ายเราเห็นอยู่ในรูปอยู่ในท้องมัน
คางคกนะบ่ครับ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะคางคกเนาะ
อืม เอางวดเมื่อกี้563 3ตัวตรงๆเลยแหละครับพ่อ
563 ครับ
ฝันบ่พ่อทำไมได้3ตัว
กระจับใส่แล้ว ฟัดจับใส่เห็นคนมันนอนอยู่เครื่องต้นไม้กับน้ำหาเอาใส่เลยแหละมัน ฝันพ่อนกแม่นกอยู่เทิงต้นไม้เขาต่อนกแม่
ครับ
ขนกมันเป็นห้าเป็นหกเป็นหกแม่
ครับ
มันเห็นสองตัวไปมา62มันต้องเป็น63มันต้องขึ้นไปอีกมันอยู่ปลายหุ่นไหมก็เลยตีหา
คือ
เดี๋ยวลงมาข้างล่าง
พ่อรัดมานอนอยู่เถียงหน้านี่สิฝันดี
ครับ
สิได้เลขก็เลยมานอนอยู่นี่
ครับ
บ่เข้าบ้านเลยบ่ค่ะ
ว่า
นอนอยู่นี่ได้เลขเลย
งวดนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
งวดที่แล้ว3ตัวเลยใช่ไหมพ่อ
สามตัวเป๊ะเลย
โอ
งวดนี้ก็จะปล่อยสามเหมือนกัน
้ โอ้ เอาดังๆเลยนะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
เพราะว่าอยู่หน้าพ่ออันสิมีแสงบ่จ้ะแสงลอยเห็นบ่ตะกี้เว้าฟังแหน่พ่อ
ครับแสงลอยเนี่ยพ่นเขาพ่นวับวับ
ลอยวิ่งวิ่งเลยติ
โอ้ยหุงไปเล่าหลุดมาละ
โอ
แจ้งจังปังไปตำ
อืม
้
ๆดอกไปมันจะ เพียง เอวนี่ละ
เห็นอีหลีนี่บ่พ่อ
ครับ
ครับ
ตะขนชิงลูก้
ทอกูรู สี ว่าก็ควบห้องนี่ไหม
ครับ
ไปเล่าไปเล่าไป
อืมเป็นแสงเลยบอกพ่อ
เป็นแสงเลย
เพิ่นเอิ้นหยังล่ะ
เมื่อเพิ่นชักแล้วคนอื่นยังบ่แล้วผู้เฒ่า
ฮู้แต่ว่า
พูดหูจะวางจังซั่น
ผีนาบ่ฮึ
มันไปน้ำคลองน้ำไหมเพิ่นไปน้ำคลองน้ำบอกเป็นเจ้าเป็นจอม
ผีนาบอกพ่อ
ผีนาบ่เจ้าว่า
มันจ้ะ ครับ
อืม
มันเป็นเจ้าของน้ำ
กี่งวดแล้วพ่อที่เขาบอกพ่อมาเนี่ย
เมื่อไรเมื่อนี้เด้ สามงวดซ้อนเลยเด้ แต่ว่าต้องมาหานี่
หืม กี่งวดนะพ่อ
ผมได้งวดเดียวงวด63งวด05กลับไปซื้อฮะ มันออก50ซื้อแต่05ตัวเดียวโพด
3งวดซ้อนแล้ว
อ๋อครับ
อ้าด
สามงวดซ้อนเลยติ
สามงวดซ้อนเลยเด้ บ่ได้เงินสามงวดซ้อนบ่ได้
เออ
บานงวดมันออก49 49ผ่านบ่ได้ซื้อ ขึ้นบนมันซื้อแต่ลงล่าง มันออกบนเด้
โอ้ แต่ได้มาเนี่ย3งวดแต่เราซื้อไม่เป็น
แม่น แต่ซื้อบ่เป็น
โอ้เสียดายเนาะ
แต่ว่าโอ้ยถือเลขบ่ได้เงินเนาะแต่มันแม่นอยู่เก่งบทเก่งก็มันบทบ่กลับขึ้นก็บน
เอาเฮาปล่อยตองวดนี้ตัวใดก็พอ
นะ ที่ปล่อยตอน
เออมื้อน่ะ
29กับ
39
39จ้ะ
2
29 39เนาะปล่อยต่องวด
ครับ ครับบาดนี้โค้งอยู่ใต้ให้ บอก
ฝันบ่พ่อวันนี้
ฝันว่าจังได
ฝันแล้วเนี่ยก็ว่าซื้อมาได้นี่ว่าปากซื้อนี่
โอ
ฝันว่าจังไดเอ้า
้
เล่าไปฟังนะ
ฝัน
ว่า แล้วจะมาฝันเอ้า
ฝันแล้วว่าซั่น
มัน92มันก็เป็น29มันก็เป็นอย่างนั้น มันบ่แม่นแล้ว
ครับ
มันอยู่ต่ำบัดนี้มันต้องต่ำจาก29ลงมาผมเน้น28ตัวเดียว
หืม ตัวไหนนะพ่อ
28
มันมาจากไหนครับ28นี่
นะ เพราะว่า เขาฝันนี่ไหมมันลงมาต่ำไหมลงจาก29มา
อืม
ลงจาก39มาผมเลยซื้อ38 28
ครับ โอ้
เนี่ย
38 28
ครับ มานี่ เบิ่งแล้ว มันคือว่าที่แรกก็ว่ามันแม่นเก่ามันบ่แม่นเก่าเอาไว้มามันสิเป็น8ก็เลยไป ไล่เลี่ยงเบิ่งครับ นี่ดิ
พ่อ พ่อเอาอัน หยังก็
มาไล่เลี่ยงครับบาดมาจับ
ข้างคก เอาข้างอกมาถามมึงดูว่ามันสิออกบ่
มาเอากังโคกมันอีกมาเห็นเลข28ผมไปอุดร
28
อื
ผม
ม
เลยไป นั่งไปมาเห็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งว่ามันงามแท้นี่ก็เลยผมว่าสิ
ครับ
อืม
ผมเลยซื้อ
28
28 728
728
363 728
รางวัลที่หนึ่งเลย
แมนครับ
โอ้
โอ้
โห
เนี่ย
ข้างโคกอยู่บ่ล่ะพ่อตอนโอ้ยเอามาเบิ่งแหน่เปียง
อยู่ครับ ผมไปซื้อมา ผมบ่ฝันไปไหนบัดมีแต่อยู่ทางล่างบ่ต้องรถตรงลงล่างผมว่าสิ
จับได้บ่ข้างโคก
ได้
เอามาเบิ่งแหน่เป็นหยังว่าสิออกบ่ออกมื้อนั้น
อืมมาขอดูหน่อยครับ
เนี่ย
728 ให้โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ตั้งกล้องก็บ่ทัน
เนี่ย
ป๊า
อื
ดรางวัลที่หนึ่งเลยบ่พ่อ
ม
แมนนะครับ
โอ้คักขนาดนี้พ่อเนี่ย
28 ทุกคู่ได้นี่
อืม
เนี่ย เห็นปะ ผมได้มั่นใจตัวนี้เลยเนี่ย
ตัวใดก็
นี่ครับ
เจ็ดบ่
728บ่พ่อ
728ครับ
โอ้โห
728อย่างเดียว
728 อย่างเดียว
แล้วก็ 29เนาะ
แมน บาดนี้
29 39
สอง
ผมไปซื้อ มาพอดีก็ มาดินมาถล่มเนี่ยวันที่28มั่นใจกักบัดเนี่ย
โอ
มั่นใจคักบาด้นี้
มั่นใจคักเลยบ่พ่อ
ครับ เอ้า กูเจียวว่าเป็นสิบ่เอาแม่เราใหญ่ก็เลยว่า
อืม
นี่แหละมันจะเป็นน้ำโศกว่ามันจะเป็นน้ำหนึ่งว่าแต่ว่าก็ดีอยู่ดิ
3งวดซ้อนแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ นี่แหละแต่บางงวดนี่ว่าผมเลยว่า
โอ้ ไม่ธรรมดาเด้อ
คันรถจาก3เก่าลงมาเป็น38
ครับ
อืม
ผมว่า
อ
โค้งสุดืท้ายจังไดจัง
ม
โค้งสุดท้าย
ไปจับอันอิหยังก็เขียดตะขากบ่
แต่ว่า 39นี่ผมมาจับเขียนขากมันห้องเหมือนกันผมไปซื้อมาแล้วมันห้องเอาบ่ผมไปจับบ่เบิ่งมานั่งเบิ่งพิจารณาเอามันเห็น อย่างนี้ก็เป็น7อย่างนี้ก็เป็น2อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างแม่นกูซื้อถือแล้วก็เฮ็ดจังได้มามันก็ห้องใส่มืออักอักอักไปเหี่ยวใส่มือจอดก่อน
ครับ โอ้
ผมก็เลยผมเคยซื้อมาแล้วก็เลยแล้วเลย
อ
ครับ
เท่านั้นื
ม จับมาเบิ่งอีก
ก็บ่ได้ฝันอีกนี่มันก็เอาที่กับพ่อเลยบัดนี้ไปพ่อตัวเอาวันนี้
ครับ
จับ
ซื้อรถ
พ่อแล้วจับมาเบิ่งอีกแหน่เป็นหยังเออจับมาให้เบิ่งแหน่
เออพ่อจับมาให้ดูหน่อยครับผม
ก็เลยบอกตัว
มันสิฮ้องอีหลี
คางคกนะฮะ
วันก็เลยบอกตัวแล้วว่าตัวก็เลยปล่อยจะมาจับอยู่
อืม
เอามา
เอาเพิ่นอยู่ในรองเท้าบูทบอกพ่อ
โอ้แต่ว่าไปใส่มันมาเขาผู้นอนอยู่นี่
บ่หนีเลยติพ่อ
วันนี้
โอ้728นะครับผม
ครับครับครับ
728เด้อเลขอีพ่อนี่
ฟังเสียงฮ้อง ออกบ่ออก
ออกมาออกว่า อันนี้ออกว่านี่ออก
เออ
ถูเลย
ตัวใดสิออกพ่อ
เลขสองเลยเนี่ยเรียกกันไม่นี่ เห็นปะ
โอ้มันห่วงเลยเด้
หัน ห้าม
เออมันออกป่ะพ่อ
หันนี่ หัน
มันสิออกบ่นี่อ่านให้เพิ่นฟังแหน่มันสิออกบ่ว่าสิ
มัน จะออกว่าเนี่ยบ่ห้องด้วยห้องจะออกว่านี่28มันจะออกว่านี่ ฮะ ออกอยู่บ่28ไว้แม่นี่ดีว่ะ
เออ
นั่นนั่น หันหันหัน
โอ้คือห้องเป็น
28 38ออกบ่บนล่างบ่มีบ่นี่เดี๋ยว เห็นบ่
โอ
เออ้
เอาออกก็จะโชคจนตัว
คือคักแท้ล่ะ
อยู่สิล่ะ ห้องตลอดนี่มันขึ้นกับห้อง
โอ้จะขึ้นที่ตัวเขาเลยแหละครับพ่อ
นี่เด้
โอ
เอ้าคือห้องเนาะ
้ อืม ไหนพ่อไหนพ่อ
เสียงห้องเลยเด้ เสียงห้องเลยแหม ออกบ่ออกหกตัวใดก็พ่อถาม
บอกให้มา 28บ่นั่นนั่นนี่ ตัวนี้แล้ว นี่ว่าสองนี่แปดนี่สองนี่แปด
28
อ
โอื
ม้
28นะครับ
ถ้าจะบนให้ล่างโอ้ผมก็เลยว่าผมเลยนะเอาอีกว่าติดยังเนี่ย
สามตัวตัวไหนพ่อสามตัว
สามตัวก็728ไหม
728
กับ
เออ
ออกออกว่าซั่นพ่อ
ออก
ออกออกว่าซั่น
ออกดีบ่ นั่น
โอ้สองตัวนี่สิบ่ไปไส
บ่ว่าไปนั่น นั่น ห้องว่าไม่สิละห้องที่มือผมไม่สิละมันก็เหี่ยวจวดนี่เลยจังไง
ได้โชคเลย
โชคเลยละ
โอ้โห
งวดนี้ตัวใดก็พ่องวดนี่
เออ
28
เออ
แม่นรีบ่ บ่ นั่นอีหลีติ ว่าด้วย เจ้นะ
โอ้
<laughs> ว่า
อื
นั่น
ม
เอา
คุยกับพ่อด้วย
อืม
28บอกพ่อ
ครับ
728เหรอครับ
728
โอ้
ออกเป็นออกข้างโคกว่า
ออกเป็นออกเลยนะ
ก็คือพ่อจะมาขอคางคกนี่เป็นประจำ
อ๋อก็อยู่สิ
บวกกับผีนาว่ามันตรงกันไหมอย่างนี้เหรอพ่อ
ครับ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 มันก็มาตรงกันไหมผม
โอ้
เพิ่นก็บ่ดีได้แล้วก็อยู่สิแล้วมากก็แต่ว่าปล่อยเจ้าก็ห้องอ๊อบอ๊อบอ๊อบยามมื้อแลงก็มาห้อง เพิ่นสิได้ฟังกัน นี่เห็นบ่
ครับ
728
728
ครับ
โอ้
ออกอีบ่แล้วที่หนึ่งบ่ นั่น
เออ เออ <laughs> 728นะครับ
ครับ
ยืนยันว่าออกว่าซั่น
อืม
นั่น นั่น นี่แหละ
อืมค่ะข้างโคกให้โชค
นี่แหละ วันนี้ไปใช้
ออกเป็นออกว่าซั่น
ครับ
อืม
นี่แหละ
มันอยู่ในรองเท้านี่แหละครับพ่อ
แล้วก็เข้าไปนี่แล้วนี่
ตัวนี้ถือแล้ว
โอ
นั่น
อ้
เขาอยู่นี่ตลอดืบ่ลุก
ม มันว่าจังไดก่อน <laughs> ออกออกออกมันว่าติพ่อ
ออกออกออกว่าท่าน728
โอ้ไปตามข้างโคกมาเรียบร้อยพี่น้อง
28กับ 38อะไรก็ขึ้นแม่น
งวดที่สี่นะพ่อเนาะ
ครับงวดที่สี่
สามตัวก็คือ728นะครับผม29
ครับ
ว่ายังก็บ่ได้
28 39
38ตัว แค่นี้แหละ
คือมั่นใจที่สุดคือตัวใดก็ค่ะ
คือ 2 2 28กับ728
728กับ28
ครับ
ได้วงกลมใบเพราะว่ามายืมนะเอาวงกลมกันบัดถามคางคกเรียบร้อย
ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณพ่อเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ครับครับ
นึกว่ามันห่วงเนาะพ่อเนาะ
อืม อยู่เฉยๆก็ร้องนะพ่อเนาะ
ร่องเลย
เออ ผมก็เพิ่งเห็นก็คือพ่อจะสมมุติว่าเราได้ความฝันจากผีนาแล้วพ่อก็จะไปดูคางคก
ครับ
ว่ามันตรงกันไหม
ครับ
ถ้าตรงกันนี่คือจัดเลย
แล้วคือจับเลย
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งเลย
เออ
ครับผมเป็นแนวทางพ่อเอามือออกนิดนึงครับพ่อ
เลย
อืมอ่า
อ๋อ นั่นละ
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ